สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจริญวัฒน์ศรีดาทิพย์ชื่อเล่นชื่อน้องอังครับนี่เจ้าของของรถไฟครับ ครับชื่อเด็กหญิงเจริญขวัญวัชรชัยชื่อเล่นชื่อว่า วันนี้เราจะมาแนะนำการยกล้อแบบฮาฮาโหดโหดให้ดูครับ
เชิญรับชมได้ฟังได้เลยนะคะ โอ้ตอนนี้ฮามากนะครับ ฮามาก อ้าวน้องฟ้ากับน้องอามจะทำอะไรตอนนี้อ้าว โอ้ยสุดยอด เอ้ย สุดยอดมาก ตอนนี้น้องอามกำลังยกล้อนะครับ ตอนนี้น้องฟ้าก็ยกล้อด้วยนะครับ เอ้าน้องอำจะทำอะไรตอนนี้ โอ้ยสุดยอดมาก โอ้ยโอ้ยล้อหมุนด้วยนะครับ ทำอะไรกันครับเมื่อกี้ โอ้ยสุดยอด เบาะเบี้ยวเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยสุดยอดมาก อันนี้น้องฟ้าทำนะครับ น้องอาร์มไม่รู้จะทำตอนไหนนะครับ
อันนี้มีตัวสำคัญเพิ่มเติมครับเชิญเลยครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ พูดใหม่ค่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เอาขึ้น ขึ้นมาอีก
อัดสามเลยเหรอคะ
มาเอา ไม่ต้องมายกให้ มาปัญหา ให้หลังมานะข้างหลังบอกอะไรช่วงนี้ เจ็บไหม
ไม่มีตัวสำรองแล้วนะคะ มีไหมคะ
อะไร
มีตัวสำรองไหม
ไม่มี
โอ้ย
ทำได้แล้ว
เมื่อกี้รถเป็นอะไร
พูดออกมาแล้วครับเราไปเติมน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันนะครับ ต้องไป
โอ้ย ตอนเติมน้ำมันมาไม่มีแรงเลย โอ้ย สุดยอดมาก โอ้ย โอเค
ไปได้ครับหนึ่งสองสาม
โอ้ย สุดยอด ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน ถ่ายอันนี้ก่อน ถ่ายอันนี้ก่อน
ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ เฮ้ย ให้ถ่ายได้ก็ได้
ไปที่นี่ก็สวัสดีเด้อ ถ้าขึ้นแล้วแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย